สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซัง พารวยคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้เปลี่ยนชื่อเด้อพี่น้องสวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ เนาะพี่น้อง ก่อนไปคำนวณเนาะค่ะเนาะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนค่ะ เข่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบสาม นะคะ ใจจอเด่นนะคะ เด่น เฉพาะกิจนะคะ จอเจ็ดกับหกบนมาศูนย์เจ็ดสองพี่น้อง ล่างเก้าสามนะคะ เข้าคู่ สองเจ็ดเจ็ดสองตัวกลับนะคะ เก้าสาม เข้าคู่สามเก้านะพี่น้องตัวกลับเนาะ เด่นพิเศษสองและหนึ่งนะคะ บนมาสี่สี่หนึ่งเนาะพี่น้องเข้าคู่สี่หนึ่งค่ะ ล่างสองหนึ่งนะคะ เข้าคู่สองหนึ่งเป็นแตกสีเด้งแล้วนะคะพี่น้อง เข้าทั้งหนึ่งทั้งสองเนาะค่ะพี่น้องตัวเด่น เด่นปกติจะให้เจ็ดและหก บอมาพี่น้องตัวเด่นบอมานะคะ เข้า มาบนมาห้าสามสี่เข้าคู่สามสี่สี่สามพี่น้อง ล่างศูนย์ศูนย์นะคะ เด่น วี ไอ พี จะให้สี่กับสามไม่เข้าพี่น้อง มาเข้ารอบนี้เนาะค่ะเนาะ บนมาสองหกสองนะคะ เข้าคู่หกสองสองหกเนาะพี่น้องเนาะ ล่างเก้าสองนะคะ เก้าสองสองเก้านะคะ จอเด่นสี่กับสามเข้า เข้าค่ะ ทั้งสองตัวค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาคำนวณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนน้ำกันเนาะพี่น้อง ยี่สิบสาม กันยานะคะ โอ้ยี่สิบสี่ กันยาพี่น้องใจเบ้าผิดขอโทษขอขออภัยหลายๆค่ะ ผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบสาม กันยา หกสี่ พี่น้อง สี่ตัวบนเหมือนเดิมนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะ ปกติ หนึ่ง ห้า สาม สี่ พิเศษ แปด สี่ สี่ หนึ่ง วี ไอ พี เจ็ด สอง หก สอง นะคะ เอามาบวกกันค่ะพี่น้อง หนึ่ง บวก ห้า บวก สาม บวก สี่ บวก แปด บวก สี่ บวก สี่ บวก หนึ่ง บวก เจ็ด บวก สอง บวก หก บวก สอง นะคะ พี่น้องคิดตามก็ได้แล้วค่ะ ได้ สี่สิบเจ็ด นะคะ สี่สิบเจ็ด ถอย สี่สิบหก นะพี่น้องเนาะ เพิ่ม สี่สิบแปด เนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้สามตัวพี่น้องเก่าซี่มาน้ำค่ะ แต่ว่าใจที่เอาแค่สองตัวเนาะพี่น้อง ลดระยะเวลานะคะ หกหนึ่งถึงหกเก้าค่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นะพี่น้อง มาดูค่ะ หกหนึ่งถึงหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะใจมักหกสามค่ะ หกสามก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะหกเจ็ดนะคะ หกแปด เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะจะมักเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้านะคะ มาดูแปดค่ะพี่น้องแปดหนึ่งนะคะจะมักแปดหนึ่งเนาะพี่น้อง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าค่ะพี่น้องมือนี้จะย่านแปดมาหลายได้พี่น้องเด้อ แปดอาจจะมาเยอะนะคะแปดอาจจะมาเยอะค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่กะบ่แน่เนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดเนี่ยพี่น้องก็ว่าใจว่าแปดสิมาหลาย เจ็ดก็บ่รู้หรอกค่ะแต่ว่าความน่าจะเป็นพี่น้องเด่นพิเศษนะคะ แปดและเจ็ดมาอีกแล้วพี่น้อง เด่นปกติอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์ค่ะ แต่ว่าจะยันมาเลขเบิร์นนะพี่น้องเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่เก้าและแปดพี่น้อง มาดูเด่นรวมนะคะเด่นรวมจะเข้าตัวไหนนะคะ เด่นรวมอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์พี่น้องนี่ค่ะ เนาะพี่น้อง กะแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะมาคำนวณในโรงงานคือเก่าค่ะได้ยินเสียงตู้เย็นคือเก่าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องในความไม่สะดวกนะคะ กลับเมืองไทยเพื่อพี่น้องค่อยดีที่ได้ฟังลื่นหูเนาะค่ะอาจจะเสียงเบาเสียงคอยกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะจบคลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีโชคมีชัยสุขสุขคนเนาะค่ะเนาะห่างไกลจากโรคร้ายสุขสุขคนนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เสียวไว้ซ้ำนี่สวัสดีค่ะ